อันยองทุกคนกลับมาเจอกันอีกแล้วนะคะ วันนี้นะคะผมก็จะมาทำคลิป How I take care of my skin นะคะ ก็คือเพิ่งอาบน้ำเสร็จเลยนะคะ ทุกคนอย่างที่ทุกคนเห็นคือหัวเปียกมาก แล้วก็หลังอาบน้ำทันทีนะคะอ๋อมก็จะลง body oil ก่อนเลย เพราะว่ารู้สึกว่ามันสำคัญมากๆอะทุกคน ช่วงนี้พอลง body oil เรารู้สึกว่าผิวมันดูโอเคขึ้น แล้วก็มันหอม แล้วมันก็ดูแบบสุขภาพดีอ๋อมก็เลยแบบลงประจำเลยนะคะ แล้วก็ คือลงแล้วแบบ ผิวดู glowy สุดๆ คืออ๋อมแนะนำให้ลงตอนที่ผิวยังหมาดๆอยู่หลังจากที่อาบน้ำเสร็จนะคะ เพราะว่ามันจะทำให้แบบ oil ซึมเข้าผิวได้ แล้วก็ไม่เหนอะหนะจนเกินไปด้วย หลังจากนั้นที่สำคัญมากๆนะคะ ก็คือการลง skincare เลย คืออ๋อมค่อนข้างที่จะให้ความสำคัญต่อการลง skincare เร็วๆนะคะ เพราะว่าไม่อยากทิ้งให้หน้าเราแห้งจนเกินไป ดังนั้นเนี่ยอ๋อมก็คือแบบหลังจากที่อาบน้ำเสร็จอะอ๋อมก็จะลง skincare แบบทันทีเลยอืมคืออยากจะมาเล่าให้ทุกคนฟังว่าแบบหลายๆคนถามว่าทำไมผิวหน้าถึงดีใช่ไหม เอาจริงๆมันมีช่วงหนึ่งที่อ๋อมไปต่างจังหวัดแล้วแบบหน้าออกมาแพ้มากๆ ก็คือแพ้น้ำแบบหน้าแห้งแล้วก็ลอกออกมาเป็นขุยแดงๆหมดเลย คือจริงๆอ๋อมแบบอาจจะเป็นคนที่ไม่ได้มีปัญหาเรื่องสิวเยอะขนาดนั้น แต่ว่าเป็นคนที่แพ้ง่ายมากๆ ก็เลยแบบค่อนข้างที่จะเลือกนะคะ เลือก skincare ที่ดี ซึ่งช่วงหนึ่งของอ๋อมที่ทำให้ผิวอ๋อมแบบพังไปเลยก็คือออกมาไปเที่ยว ตอนนั้นอ๋อมไปเที่ยวที่เขาใหญ่กับเพื่อนนะคะ แล้วแบบคือน้ำมันสกปรกมาก แล้วอ๋อมก็อาบน้ำไปแบบว่าอ๋อมไม่รู้ไง อ๋อมก็อาบแบบใช้อาบน้ำไปเลย แล้วทีเนี้ยหลังจากกลับมาคือหน้าแบบพัง เพราะว่าผิวคือผื่นขึ้นฉ่ำมากเลยนะคะ หลังจากนั้นนะทุกคนอ๋อมค่อนข้างให้ความสำคัญต่อการแบบว่าคลีนหน้ามากๆหลังจากที่แบบอาบน้ำเสร็จแล้วก็ลบหน้าแบบไม่นอนพร้อมเมคอัพนะคะ แล้วที่สำคัญเลยคืออ๋อมมาซื้อเครื่องกรองน้ำมานะคะ อันนี้เดี๋ยวอ๋อมจะแปะให้ดูทุกคนอาจจะเห็นแล้วแหละ คือมันช่วยมากๆ เพราะว่าแบบบางครั้งอ่ะน้ำมันเป็นสีแบบคล้ำๆอ่ะทุกคนทุกคนต้องลองสังเกตดูแบบมันมีจริงๆนะ แล้วคืออันนั้นแหละโคตรสกปรกอ่ะ หลังๆมาอ๋อมเลยแบบว่าใช้เครื่องกรองน้ำอะไรเลยมันสะดวกมากๆ ซึ่งรุ่นที่อ๋อมใช้นะคะเป็นรุ่น Philips เอ ดับเบิลยู พี หนึ่งเจ็ดเจ็ดห้า แล้วตัวเนี้ยเขาช่วยลดคลอรีนแล้วก็สิ่งสกปรกได้ถึง เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ เลย แถมซื้อครั้งเดียวนะคะ ก็คือใช้ได้นานถึง สี่ถึงหก เดือนเลย คือจะบอกว่ามันคุ้มมากๆจริงๆ ก็คือใช้ง่ายแล้วก็สะดวกกระทัดรัดมากๆ สามารถต่อเองได้เลยอ่ะทุกคน คืออย่างอ๋อมอย่างเงี้ยก็คือต่อเองเลยนะคะ ต่อจากฝักบัวเลย ทุกคนคือออกมาค่อนข้างแนะนำเลยนะคะ คือมันแบบว่าคุ้มมากๆในการแบบซื้อครั้งเดียวเราใช้ได้ยาวๆ ยิ่งตอนเนี้ยคือแบบฝุ่น พี เอ็ม สองจุดห้า มาแรงมากๆนะคะ ก็คืออ๋อมแนะนำเลยทุกคนทำอะไรได้ทำนะคะ อย่างอ๋อมเองก็คือใช้น้ำแล้วแบบรู้สึกว่าเออไม่ค่อยมีปัญหาผิวขนาดนั้นนะคะ ใครที่แบบไปออกทริปกันบ่อยๆอย่างเงี้ย คือพกตัวเนี้ยสะดวกมากๆ พกไปแค่ไซส์นี้นะคะ แล้วก็เอาไปแบบไขเอาที่โรงแรมหรืออะไรอย่างเงี้ย สำหรับใครที่กลัวคือเขาอะกรองได้เลยอะทุกคนคือมันสะดวกมากแล้วอย่างอ๋อมอย่างเงี้ยที่ไม่มีความรู้เรื่องแบบการไขน็อตไขอะไรคือตัวนี้คือสะดวกสุดๆ ก็คือไขเข้าไปได้เลยแบบหมุนหมุนจากฝักบัวแล้วก็ต่อได้แบบสะดวกมากๆเลยนะคะ คือแนะนำมากๆ ทุกคนแล้วก็ที่ขาดไม่ได้เลยนะคะ ก็คือการทากันแดดนั่นเอง คือถึงอ๋อมจะออกจากบ้านหรือไม่ออกจากบ้านอะทุกครั้งคืออ๋อมลง skincare เสร็จอ๋อมจะต้องทากันแดดนะคะ เพราะว่าอยู่ในบ้านอะคือรังสี ยู วี จากแสงไฟจาก blue light หรืออะไรอย่างเงี้ยก็มีนะทุกคนดังนั้น ก็คือแนะนำให้ทากันแดดตลอดเลยนะคะสำคัญมากๆจริงๆ ช่วงนี้อ๋อมก็กลับมาแบบดูแลผิวอย่างจริงจังนะคะ อ๋อมก็จะทาครีมเยอะมากๆเลยนะคะ เพราะว่าเอออยากแบบให้กู้ผิว เพราะอ๋อมเป็นคนผิวแห้งใช่ไหม แล้วช่วงนี้คือแห้งมากๆเลย อ๋อมก็เลยแบบเออใช้ครีมเยอะนิดนึงทั้ง moisturizer แล้วก็ brightening นะคะทุกคน ใครที่แบบเอออยากจะกลับมาดูแลผิวอ๋อมแนะนำมากๆเลยนะคะ ลองไปทำตามกันดูเนาะ อ๋อมทาครีมประมาณแบบ สามสี่ ตัวได้นะคะ นี่ทุกคนอันนี้ก็จะเป็น how I take care of my skin คร่าวๆนะคะ เป็นเวอร์ชั่นที่แบบเอออยู่บ้านสบายๆ ไม่ต้องแบบออกไปไหนเยอะอะไรอย่างนี้นะคะอ๋อมก็จะทำประมาณนี้เลยเนาะ อะไรอย่างนี้ก็ฝากทุกคนติดตามด้วยนะคะ สำหรับคลิปนี้นะคะ ก็ต้องขอลาทุกคนไปก่อนนะคะ พบกันใหม่คลิปหน้า เย้ บ๊ายบาย